ไปโดนล่อซื้อแล้วโดนจับยังไง
บางทีผมก็ฉุนนะฉุนมากเลยผมบอกว่า น้องเลยผมไม่ส่งนะ
โรงแรมไม่ส่ง
ครับเพราะว่าของผมซ่อนไว้ในป่า ผมบอกว่าไปรับที่ป่าเลยไป อ่า ก็เพื่อนเนี่ยเขาแบบเป็นเพื่อนสมัยที่เราเรียนมาด้วยกันเขาได้ไป ถูกล่อซื้อมาอีกชั้นหนึ่ง ตำรวจล่อซื้อเขามาอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
ฮะเขาก็ไม่รู้ว่านั่นคือตำรวจ
อืม
เขาก็มาติดต่อเราให้เราอ่าเอาของไปส่งให้เขา
อืมอ๋อก็คืองานงานเดียวกันเนี้ย
ครับงานเดียวกันเขาเขาเป็นคนในหน้าเฉยๆเขาเป็นในหน้าแบบติดต่อเสียมาหาเราแล้วก็เราเอาของไปส่งให้เสีย
อ๋อเขาเป็นคนเขาเป็นคนกลางคนอยากซื้อติดต่อคนนี้
เสร็จแล้วเขา ครับ ครับ
มาติดต่อกับเล่ากี่บอกมีของไหม
ครับ ฮะ
ถ้ามีของส่งให้เขา
อ่า
อ่าเป็นคนกลางอ่าทีนี้ปรากฏว่ามีคนล่อซื้อที่เป็นตำรวจ
ครับ
มาติดต่อเขาเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
แต่เขาไม่รู้
ฮะ
ว่านี่เป็นตำรวจ
ครับ
นัดเจอกันเป็นเสี่ย
ครับ ครับ
อ่า เล่ากี่ก็ไปเจอเสี่ย
ไปเจอเสียครับไปเจอเสียก็ไปเจอเขาเขาก็ให้เรา
ใช่ไหม
ให้เราเข้าไปในรถรถเก๋งของเขา
คุยกันในรถ
คุยกันในรถเจรจากันในรถเขาเปิดกระเป๋าตังค์ให้เราดูหลังจากที่เราคุยกันแล้วว่า จะส่งของให้เขาก็บอกว่าดูตังค์ก่อนไหม เขารูดซิปกระเป๋าให้เราดู อ่าเงินเต็มกระเป๋า
โอ้โหเหมือนในหนังเลยนะฮะเหมือนในหนังเลยเวลาเขาค้ายากันนะ
เขาบอกว่า อ่าฮะ ถูกต้องครับ
เออเปิดให้ดูก่อน
เปิดให้ดู
แล้วเราดูไหม
ผมก็เปิดดูเปิดดูแล้วก็ อ่ากรีดกรีดตังค์เขาดูว่าเป็นของปลอมหรือของจริงหรือว่ามีสอดไส้หรืออะไรหรือเปล่า
อ่ามียัด ยัดไส้หรือเปล่าอ่าอ่าแล้วมีไหม
ถูกต้องครับ กรีดกรีดดูช่วยดูก็โอเคเป็นเงินที่ ใหม่ๆเอี่ยมๆจากธนาคารเลย
อืม
ก็ไม่มีปัญหา
อืมอ่าก็ตกลง
ตกลงตกลงว่า คืนนี้นัดเอาไว้ ที่ประมาณ สองทุ่มประมาณสองทุ่มสามทุ่มประมาณนี้ ก็ผมก็ไป เอาของจากฝั่งแม่สาย
ในวันเดียวกัน
ในวันเดียวกัน
อ๋อโอเค
คือเราไปไปไปดูตังเนี่ยห้าโมงเย็น
โอ้อีกสองสามชั่วโมงเดี๋ยว
ครับครับอีกสองชั่วโมงของมาถึงครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาส่งของ อ่านัดรับส่งของกันที่ไหน
เขาให้เราไปส่งในโรงแรม
อืม
เราก็บอกว่าเอ๊ะไอ้ส่งในโรงแรมนี่มันโดนจับบ่อยนะเนี่ย
<laughs> แต่เราก็เหมือนว่าเขาเรียกอะไรลังเลลังเลนิดหน่อยใช่ไหม
อ่าลังเลครับลังเลแต่มันเหมือนเราโดน ต้องมนอ่ะ
โดนต้องมนเหรอแซมเขาพูด
ครับผมมันมัน ลักษณะอย่างนั้น
เขาพูดเก่งมาก
เขาพูดเก่งบางทีผมก็ฉุนนะฉุนมากเลย
อืม
ผมบอกว่า น้องเลยผมไม่ส่งนะ
โรงแรมไม่ส่ง
ครับเพราะว่าของผมซ่อนไว้ในป่า ผมบอกว่าไปรับที่ป่าเลยไป ถ้าเป็นตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเราไปยิงกันที่นู่น
โอ้โห ไปส่งในป่าเลยเออถ้าเกิดต้องยิงกันก็ยิงกันในป่านั่นแหละเออ
อ่าเดี๋ยวเราไปยิงกันที่ที่ป่านู้นไป
จะได้ไม่ไม่ไปโดน reception ไม่ไปโดนคนอื่นเออไม่โดนลูกหลงนะ
<laughs> ใช่
ยิงกันในป่าง่ายกว่าขนาดนั้นเลย
ครับ
เขาไม่ยอมเลย
รุ่นน้องรุ่นน้องเขาเป็นคนมามาเจรจานะเขาอยู่ในโรงแรมเขาไม่ออกมา
อ๋อ
อ่ารุ่นน้องเขาเนี่ยที่เป็นสายล่อซื้อเป็นรุ่นรุ่นน้องเขาอีกทีหนึ่งมาเจรจาเรื่องนี้
อ๋อ อืม
รุ่นน้องก็หน้าซีดเลย รุ่นน้องก็บอกเฮ้ย
อืม
ไม่เอามั้งไม่ไม่ไหวไม่ไหวเขาบอก
อืม
ไม่มีอะไรหรอก ส่งนี่เลยทุกทีเราก็ทำมันอย่างนี้อยู่แล้วอะไร
อ๋อทำมาหลายครั้งแล้ว
เออเราเราทำมาทุกครั้งอย่างนี้ไปแล้วเราค้าขายที่ไหนทำแบบนี้เพราะก็จะมีสายที่ล่อซื้อมากับตำรวจอีกทีหนึ่งที่ไม่ใช่ตำรวจ
ส่งในโรงแรม
ที่สายล่อซื้ออีกชั้นหนึ่งที่มากับเพื่อนผมอีกทีหนึ่ง มันมีหลายชั้นมาเลยครับแล้วก็ไอ้คนเนี้ยที่มันบอกว่าเป็นลูกเท่าแก่มันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับซึ่งมันมาล่อซื้อเพื่อนผมอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็พาตำรวจมามาหาผม
หมายความว่าการล่อซื้อนี่มีหลายชั้นเหรอ
หลายชั้นครับผม
จากตำรวจอาจจะล่อซื้อกับคนหนึ่งแล้วก็ให้คนนี้ไปล่อซื้อกับอีกคนหนึ่งแต่ต้นตอคือตำรวจล่อมันตั้งแต่ต้น
ต้อง ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
อ๋อ
คือถ้าตำรวจมาล่อเราโดยตรง คุณเป็นคนแปลกหน้า จะล่อซื้อไม่ได้
อืม
นะครับเขาจะต้องเอา คนที่เป็นประชาชนเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยที่เป็นสาย ที่มาคลุกคลีกับ คนในวงการเนี่ยมาล่อซื้อคนในวงการด้วยกัน
อืม
นะครับ
ไม่ท่านผู้ชมเหมือนในหนังเลยนะฮะแต่นี่มันเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น
ครับครับเรื่องจริง
นะฮะในที่สุดเล่ากี่ยอม
ในที่สุดเราเจรจากันตั้งแต่สองทุ่มยันตีสองเราก็เลยบอกเออเอา เสี่ยงดูเสี่ยงดู ครับก็เลยบอกว่า บอกให้น้องชายว่า แกสองคนเอารถไป เอาของไปแล้วไปจอดที่ลานจอดรถนะเดี๋ยวเราจะไปรับตังค์แล้วก็ พอเขามารับของเสร็จแล้วโทรมาบอก เดี๋ยวเราเอาตังค์แล้วเรากลับกัน
อืม
แบบนี้
แยกออกเป็นสองจุด
ครับยื่นไปสองจุดครับ
จุดรับเงินน่ะจุดหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็ของเนี่ยอยู่ในรถ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไปเอาเงินก่อน
ครับ
แล้วส่งคนมารับที่รถ
ถูกต้องครับ
ถ้ารับเสร็จปั๊บโทรมาบอกปุ๊บกลับ
ครับผม
อ่า
อ่าเท่าแก่ตำรวจเนี่ยเขาจะมารับของไปแล้วก็ ไอ้เท่าแก่ใหญ่ก็จะจ่ายตังค์ให้เรา
อืม
แล้วก็จบกัน
อ่าโอเค
อ่า
พอขึ้นไปบนโรงแรมใช่ไหมขึ้นขึ้นไปรับเงินบนโรงแรม
ครับ ครับขึ้นไปที่ล็อบบี้
อ่า ล็อบบี้
ล็อบบี้แล้วก็อ่า ตำรวจเขาก็นั่งรออยู่แล้วล่ะเท่าแก่ใหญ่อะเสี่ยใหญ่เขาก็นั่งรออยู่แล้วล่ะ
อืม อืม
เขาก็แบกกระเป๋ารออยู่แล้วล่ะ ไปถึงก็นั่งคุยกัน นั่งคุยกันปล่อยให้ลูกน้องทำงานไป สักพักหนึ่งเขาก็โทรกลับมาว่าโอเคเรียบร้อยละ ไอ้สายเราซื้อเนี่ยไอ้ตำรวจเราซื้อเนี่ยเขาก็ บอกว่า ไอ้กระเป๋าตังค์นี่นะเงินของคุณมีอยู่สามล้าน
เงินที่จะเอามาซื้อกับคุณเนี่ยสามล้าน
ครับอ่าแต่ไอ้มันเงินมันเกินอ่ะ
ในกระเป๋านะมีอยู่มากมากกว่าสามล้านมีอยู่เท่ามีอยู่เท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่เขาก็มีสี่ล้านเออเดี๋ยวผมหากระเป๋ามาถ่ายเอาเอาออกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายกระเป๋าแป๊บนึง
เอาออกล้านหนึ่ง
ถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวเอาออกล้านหนึ่งก่อนอ่าโอเค
ครับ ทีนี้ผมรู้เลยว่าอ๋อนี่ตำรวจนี่
หมอพูดแค่นี้รู้เลย
<laughs> รู้เลยครับเขาลุกขึ้นแล้วเขาก็เดินจากไปเขาว่าเดี๋ยวไปเอากระเป๋าใส่ก่อน
อืม
ผมก็เดินไล่จี้ชาร์จเขาจะไปชาร์จเขา
ที่ล็อบบี้แน่นะ
ครับในล็อบบี้นี่แหละครับผมวิ่งตามเขาจะไปไล่ชาร์จเขาแต่ปรากฏว่ามีตำรวจ วิ่งเข้ามาจากประตู ทางเข้าสามคน
ไอ้ยะ
ผมมองปั๊บผมรู้แล้วว่าคนนู้นก็ไม่ทันละอันนี้ก็ไม่ทันละมันมันไม่มีทางออกโรงแรมนี้คือเขาให้เราไปในที่ที่แบบไม่มีทางออก
ล็อกไว้หมด
ครับเรามีทางออกทางเดียวคือทางนั้น ที่เขาวิ่งเข้ามานั่นแหละคือทางออก
อืม